สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูอ้อมอีกนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูอ้อมจะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์ การออกเสียง Phonics B นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปออกเสียง B B พร้อมกันนะคะ
B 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 bird B B ball B B bee B B bear B B banana. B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  bird B B ball B B bee B B bear B B banana.
เป็นอย่างไรบ้างคะ ออกเสียงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆก็หยิบสมุดขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดสมุดพร้อมที่จะเขียนนะคะ เด็กๆนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาฝึกอ่านและฝึกเขียนพร้อมทั้งวาดภาพระบายสีคำศัพท์ที่ออกเสียงเบนะคะ ต่อไปเด็กๆก็หยิบดินสอขึ้นมานะคะ เราจะมาเขียนคำศัพท์ด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆก็หยิบดินสอมาเขียนเลขสองด้านบนของสมุดนะคะ เพื่อที่จะได้ทราบว่าคือหน้าที่สองนั่นเองนะคะ ต่อไปเด็กๆก็เขียนตัว B พิมพ์ใหญ่ B พิมพ์เล็ก แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วก็เขียนบอใบไม้นะคะ ต่อไปเด็กๆก็เรามาเขียนคำศัพท์คำที่หนึ่งกันนะคะ คำแรกที่เราจะเขียนก็ B I R D
B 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 bird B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  bird.
ซึ่งแปลว่านกนะคะ เด็กๆก็เขียนคำว่านก เมื่อเขียนเสร็จแล้ว เราก็มาวาดภาพนกกันนะคะ เมื่อเด็กๆวาดภาพนกเสร็จแล้วก็อย่าลืมระบายสีนะคะ นกต้องมีปีกสองปีกนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาขึ้นคำศัพท์ที่สองนะคะ คำศัพท์ที่สองก็มีว่า B A L L นะคะ อ่านว่า
B B ball B B ball.
แปลว่าลูกบอลนะคะ เด็กๆก็เขียนคำว่าลูกบอลลงไปนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนลูกบอลแล้วนะคะ นักเด็กๆก็วาดภาพลูกบอลนะคะ เมื่อวาดเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะมาข้อที่สามนะคะนะคะ B double E นะคะ อ่านว่า
B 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 B.
แปลว่าผึ้งนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนคำว่าผึ้งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาวาดผึ้งกันนะคะ ดูนะคะผึ้งนะคะที่เราวาดก็จะต้องวาดให้มี หัวของผึ้งแล้วก็วาดลำตัวของผึ้งนะคะ อย่าลืมนะคะว่าผึ้งน้อยของเรานะคะ จะมีปีกอยู่ด้วยกันสี่ปีกนะคะ เด็กๆก็วาดปีกลงไปด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าเมื่อวาดเสร็จแล้วเราก็ต้องระบายสีภาพผึ้งด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเมื่อเด็กๆวาดผึ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปข้อที่สี่เป็นคำศัพท์ข้อที่สี่ก็คือ B E A R นะคะ อ่านว่า
B B bear B B B bear.
ซึ่งแปลว่าหมีนะคะ เด็กๆก็เขียนคำว่าหมีลงไปนะคะ เมื่อเขียนคำว่าหมีเสร็จแล้ว เด็กๆก็วาดภาพหมีนะคะ อย่าลืมนะคะ วาดภาพหมีก็ต้องมีตานะคะ มีจมูก มีปากนะคะ แล้วที่สำคัญจะต้องมีลำตัวนะคะ นักเรียนก็ใส่แขนและขาให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเด็กๆวาดภาพหมีเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ต้องระบายสีภาพหมีด้วยนะคะ นะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ภาพหมีนะคะ นักเรียนดูนะคะ การลากเส้นนะคะ ต่อไปเราก็มาดูคำศัพท์ที่ห้านะคะ คือ B A N A N A นะคะ อ่านว่า
B B banana. B B banana.
ซึ่งแปลว่ากล้วยนั่นเองนะคะ เด็กๆก็เขียนคำว่ากล้วยลงไปนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนคำว่ากล้วยเสร็จแล้วนะคะ ก็มาวาดภาพกล้วยกันนะคะ เมื่อเด็กๆวาดภาพกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมระบายสีด้วยนะคะนะคะคำศัพท์ในวันนี้ของ การออกเสียง B B นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เราจะเรียนคำศัพท์อย่างนี้ไปจนถึง A ถึง Z นะคะทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะเด็กๆต้องเขียนชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะคะ ฝึกการเขียนชื่อภาษาอังกฤษของตนเองไปด้วยนะคะ ในคลิปครั้งต่อไปนะคะครูอ้อมก็จะนำคำศัพท์ที่ออกเสียงเกี่ยวกับ C K มาให้เด็กๆนะคะ ฝึกการอ่านออกเสียงแล้วก็เขียนคำศัพท์นะคะ พร้อมทั้งวาดภาพระบายสีไปด้วยนะคะ คลิปครั้งต่อไปคุณครูอ้อมก็จะให้เด็กลงมือเขียนคำศัพท์ แล้วก็วาดภาพเองแล้วนะคะ สำหรับวิชาภาษาอังกฤษในวันนี้คุณครูอ้อมขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ